ในบทนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับการหาพิกัดนะครับ จุดที่เราต้องการโดยการใช้ข้อมูลปชดนะครับของหน่วยนะครับ ซึ่งทุกหน่วยมีอยู่แล้วนะครับ และส่วนใหญ่ก็จะมีพิกัดลักษณะของพิกัดกริดทหารอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งพิกัดกริดทหารอย่างเงี้ยนะครับ เป็นพิกัดกริดทหารแบบย่อครับ โดยนะครับจริงๆแล้วถ้าเป็นพิกัดกริดแบบเต็มๆนะครับ จะต้องมีเลขของโซนนะครับ ประเทศไทยก็จะเป็น สี่สิบเจ็ด หรือ สี่สิบแปด นะครับ แล้วตามด้วยตัวอักษรอีกสองตัวข้างหน้า อีกหนึ่งตัวข้างหน้านะครับ เป็น สี่สิบเจ็ด พี แล้วก็ตามด้วย เอ็น อาร์ อะไรพวกนี้นะครับ นี่คือพิกัดแบบเต็มครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีพิกัดแบบย่อเงี้ยครับ เราอยากรู้ว่าพิกัดแบบเต็มๆ แบบมีโซน แบบมีพิกัดแผนระวางแผนที่อะไรพวกนี้ครับ เราก็ต้องมีสองทางให้เลือกนะครับ ก็คือไปถามงานยุทธการนะครับ หรือไม่ก็ใช้ตัวแผ่นกริดนะครับ ซึ่งจะแสดงพิกัดนะครับนะครับ ผมได้ดาวน์โหลดไฟล์นี้มาให้แล้วนะครับ ไฟล์นี้ชื่อว่า เอ็ม จี ไอ เอส จี แซด ดี ดอท พี ดี เอฟ นะครับ พอเราเปิดขึ้นมานะครับ ก็จะได้ข้อมูลลักษณะนี้นะครับ จากนั้นเราก็มาดูครับว่าพื้นที่ที่เราสนใจเนี่ยนะครับ อยู่ในบริเวณโซนไหนนะครับ กริดไหนนะครับ เนื่องจากว่าจุดที่ผมสนใจตอนนี้นะครับผมเอาเป็นข้อมูลของช่องทางสามัคคีแล้วกันครับ ช่องทางสามัคคีเนี่ยพิกัดกริดทหารที่ได้รับเนี่ยนะครับ เป็นพิกัดกริดแบบแบบย่อนะครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันอยู่ในกริดโซนไหนนะครับ ระหว่างไหนผมไม่ทราบ ฉะนั้นผมก็จะมาดูครับว่าอยู่ในเขตตำบลอำเภออะไรนะครับ ดูจังหวัดเป็นหลักครับ กาญจนบุรีนะครับ แล้วผมก็มาเปรียบเทียบในตารางกริดนี้นะครับ กาญจนบุรีจะอยู่แถวนี้ครับ ฉะนั้นในบริเวณแถวนี้นะครับ จะอยู่ในโซนของ สี่สิบเจ็ด พี นะครับ ผมก็รู้แล้วครับว่าพิกัดกริดแบบเต็มจริงๆแล้วนะครับ เราก็มาเพิ่มตารางอีกสักคอลัมน์อีกสักคอลัมน์หนึ่งนะครับ ก็ insert นะครับ insert เข้ามาตั้งชื่อว่า เอ็ม จี อาร์ เอส นะครับ แบบเต็มๆนะครับ ฉะนั้นตรงนี้พิกัดแบบเต็มๆก็จะเป็น สี่สิบเจ็ด พี นะครับ ตรงนี้อยู่เรียนนี้ชั้นกายอยู่ใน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 ช่องของ สี่สิบเจ็ด พี นะครับ ตัวหน้าคือ สี่สิบเจ็ด พี แล้วก็ใส่เข้าไป สี่สิบเจ็ด พี นะครับ ตามด้วยนะครับ ตามด้วย พิกัดกริดแบบย่อที่อยู่ในตัวปชดนี่แหละครับ ฉะนั้นพิกัดแบบเต็มก็เป็น สิบเจ็ด P M S นะครับ สองแปดห้า นะครับ สองแปดห้า สองแปดห้า เก้าศูนย์สี่ สองแปดห้า เก้าศูนย์สี่ นะครับ นี่เป็นพิกัดกริดทหารแบบแบบเขียนเต็มๆนะครับ เอ่อ ข้อควรระวังอีกอย่างนึงครับ เวลาเราจะเตรียมไฟล์ Excel Import เข้าไปในตัว ตัว QGIS นะครับ ภาษาไทยตัวอักษรไทยใช้ไม่ได้นะครับ ฉะนั้นก็จัดการเปลี่ยนให้เป็นภาษาอังกฤษเป็นอักษรอาราบิกซะ เป็นตัวเลขอาราบิกซะนะครับ ตอนนี้เราได้พิกัดที่เป็นพิกัดกริดทหารแล้วครับ คราวนี้เนื่องจาก QGIS นะครับ พิกัดที่ QGIS สามารถ import เข้าไปได้จะต้องเป็นพิกัดที่เป็น decimal degree เท่านั้น แต่นี่เป็นพิกัดกริดทหาร ฉะนั้นจะนำไปใช้ไม่ได้นะครับ import เข้าไปไม่ได้ เราจะเอาไฟล์ Excel นี้ import เข้าไปไม่ได้นะครับ เราก็ต้องแปลงให้เป็นพิกัด Lat Long แบบ decimal degree ก่อนนะครับ แต่เราไม่สามารถจะแปลงพิกัดกริดทหารตรงนี้ให้กลายเป็น decimal degree ได้ตรงๆนะครับ เราจะทำเท่าที่ผมหาหาได้นะครับ ก็จะมีตัวโปรแกรมตัวหนึ่งครับ ชื่อ MGRS Converter นะครับ ตัวนี้จะช่วยแปลงพิกัดกริดทหารให้กลายเป็นพิกัด Lat Long แบบองศาลิปดาฟิลิปดานะครับ ก็มาลองดูนะครับ หลักการเราก็จะเป็นประมาณนี้ครับ แปลงพิกัดที่เป็นพิกัดกริดทหารให้เป็นพิกัด Lat Long แบบองศาลิปดาฟิลิปดาก่อน จากนั้นค่อยแปลงพิกัด Lat Long ที่เป็นองศาลิปดาฟิลิปดาให้กลายเป็นพิกัด Lat Long แบบ decimal degree อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ต้องใช้ tool ใช้เครื่องมือ สอง ตัวครับ โอเค ผมจะเปิดโปรแกรมตัวแรกก่อน จะแปลงพิกัดกริดทหารนะครับ ให้กลายเป็นพิกัด Lat Long แบบองศาลิปดาฟิลิปดานะครับ ก็คือโปรแกรมตัวนี้นะครับ ซึ่งก็สามารถหาดาวน์โหลดได้ครับ search Google Military Grid Reference System นะครับ แล้วก็ Converter ก็จะหาเจอนะครับ คือโปรแกรมตัวนี้นะครับ รวมถึงว่าจะโหลดไปจากผมก็ได้นะครับ โอเค จากนั้นนะครับให้เราเอาพิกัดนะครับ พิกัดกริดทหารแบบเต็มๆของเราเนี่ยครับ Copy ครับ แล้วเอามา paste ลงในช่องนี้นะครับ ในส่วนของ Military Grid Reference System นะครับ จากนั้นกด Enter นะครับ เราก็จะได้พิกัดกริดแบบ Lat Long นะครับ เราจะได้พิกัดแบบ Lat Long แต่พิกัด Lat Long ที่เราเห็นเนี่ยครับ จะเป็นลักษณะขององศา minute แล้วก็ second นะครับ องศา minute แล้วก็ second นะครับ ฉะนั้นเอาไป Import เข้าใน QGIS โดยตรงยังไม่ได้ครับ เราต้องเอา Lat Long ที่เป็นองศาลิปดาฟิลิปดาเนี่ยครับ ไปแปลงอีกทีนึงครับ ให้กลายเป็นอง Lat Long แบบ decimal degree ซึ่งเราจะใช้ ไฟล์ Excel นะครับ ไฟล์ Excel ตัวหนึ่งซึ่งเขามีสคริปต์ครับเขาเขียนเขาเขียนสูตรไว้แล้วนะครับ ใช้ในการแปลงนะครับ ไฟล์ตัวนี้เป็นไฟล์ Excel ชื่อว่า Lat Long All Format เอ็ม จี อาร์ เอส ยู ที เอ็ม นะครับ เปิดขึ้นมานะครับ เปิดขึ้นมา จากนั้นนะครับให้คลิกที่บริเวณด้านล่างนะครับ Lat Long to ยู ที เอ็ม เอ็ม จี อาร์ เอส ตรงนี้ คลิกชีตงานนี้ขึ้นมานะครับสำหรับ Excel ไฟล์นี้นะครับ หลักๆก็คือในโซนในส่วนของตรงนี้จะเป็นที่ให้เราป้อนพิกัด Lat Long ที่เป็นองศานะครับ องศาลิปดาฟิลิปดานะครับ ทั้งค่า lat ทั้งค่า long นะครับ ส่วนที่อยู่ตรงนี้จะเป็นส่วนที่เราสามารถจะป้อนค่า lat long ที่เป็นลักษณะของ degree minute ได้นะครับ เป็นองศาแล้วก็นาทีนะครับ แล้วก็ในส่วนที่สามนะครับ ก็จะเป็นส่วนตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับคือตัวที่เป็น decimal degree ครับ ที่เราจะไปใช้ import เข้าในตัว QGIS ได้ จริงๆแล้วเราจะอาจจะแล้วแต่ครับว่าข้อมูลที่เราได้มาเป็น lat long แบบไหน เราสามารถใส่ตรงไหนก็ได้ทั้งใน สาม โซนนี้นะครับ ทั้งในส่วนของที่เป็น degree minute second แล้วก็ degree minute นะครับ สุดท้ายมันจะแปลงออกมาตรงนี้ครับ ให้เป็น decimal degree นอกจากนั้นมันยังแปลงออกไปให้เป็น ยู ที เอ็ม ได้ด้วยนะครับ ซึ่งเราสามารถจะเอาใช้ในการตรวจสอบได้ครับว่าแปลงถูกต้องหรือเปล่านะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับก็ให้มากำหนดในส่วนของ เอ็ม จี อาร์ เอส digit ครับ เอ็ม จี อาร์ เอส digit คือจำนวนหน่วยนะครับ หรือจำนวนหลักที่ใช้ในระบบ เอ็ม จี อาร์ เอส ของเรานะครับ จากตัวอย่างที่เราเห็นนะครับ ข้อมูล เอ็ม จี อาร์ เอส ตัวนี้นะครับ มีทั้งหมดนะครับหก digit ครับ แต่เป็น digit ของแกน x ซะสามเป็นของแกน y ซะสามฉะนั้นจริงๆแล้วนะครับ ตัวพิกัด grid ที่เราเห็นเนี่ยนะครับ มันมีค่า digit เท่ากับสามครับ หรืออาจจะนับ อาจจะใช้วิธีง่ายๆว่านับตัวที่เป็นตัวเลขหลังหลังตัวอักษรทั้งหมดเนี่ยฮะ ตัวเลขที่อยู่หลังตัวอักษรทั้งหมดเนี่ยหารสองครับ ก็จะเป็นจำนวน digit ที่เราจะต้องใช้นะครับ ตรงนี้ ฉะนั้นจากห้าผมก็ขอเปลี่ยนเป็นสามนะครับ โอเค จากนั้นนะครับเราก็เอาค่าแบบองศาลิปดาเอ่อองศา minute second เนี่ยมาใส่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็น สิบห้า นะครับ เป็น สิบ เป็น สิบห้า สิบเจ็ด นะครับ สิบห้า สิบเจ็ด ดีกรีเป็น สิบห้า นะครับ โอเค ดีกรีเป็น สิบห้า minute เป็น สิบเจ็ด นะครับ เนี่ยนะครับ สิบห้า สิบเจ็ด แล้วก็ second เป็น ยี่สิบสองจุดศูนย์หนึ่งหนึ่ง n ครับ ยี่สิบสองจุดศูนย์หนึ่งหนึ่ง n ตรงนี้เราก็ใส่นะครับ second เป็น ยี่สิบสองจุด เอ่อ ยี่สิบสองจุดศูนย์หนึ่งหนึ่ง n n ใส่ตรงไหน n มาปรับตรงนี้ครับ ประเทศไทยอยู่ฝั่ง เอ่อ ประเทศไทยนะครับ อ๋อ โทษที นี่คือค่า long ครับ ฉะนั้นใส่ให้ถูกนะครับ อันไหนเป็น lat อันไหนเป็น long อย่าสับสนนะครับ ตอนนี้ผมสับสนละ ตรงนี้คือค่า lat ครับ สิบห้า สิบเจ็ด ยี่สิบสองจุดศูนย์หนึ่งหนึ่ง n เนี่ยเป็นค่า latitude ครับ เราก็ต้องใส่ในช่อง latitude ก็คือตรงนี้นะครับ นะครับ เราก็ใส่ลงไป ตรงผมใส่ผิดช่องนะครับ ต้องใส่ใน ในส่วนส่วนแรกนะครับ อุ้ย ตรงนี้ครับ เอาใหม่นะครับ latitude เป็น สิบห้า สิบเจ็ด ยี่สิบสองจุดศูนย์หนึ่ง n นี่ก็คือ latitude จุดตรงนี้ครับ ก็ใส่ไปนะครับ สิบห้า สิบเจ็ด นะครับ ยี่สิบสองจุดศูนย์หนึ่ง นะครับ N ก็คือ North ตัวนี้ มันจะมี North กับ South ครับ ประเทศไทยอยู่ทางเหนือของเส้นศูนย์ศูนย์นะครับ ก็เลยเป็น North สิบห้า สิบเจ็ด ยี่สิบสองจุดศูนย์หนึ่ง ดูว่าตรงไหมนะครับ สิบห้า สิบเจ็ด ยี่สิบสองจุดศูนย์หนึ่ง N ยี่สิบสองจุดศูนย์หนึ่งหนึ่ง N นะครับ ขาดหนึ่งอีกตัวหนึ่ง จากนั้นนะครับเราก็มาใส่ในส่วนของค่า longitude ครับ longitude จะเป็น เก้าแปด ยี่สิบ ศูนย์สี่ นะครับ เอา เก้าแปด ก่อน เก้าแปด ยี่สิบ นะครับ เก้าแปด ยี่สิบ ศูนย์สี่จุดสองหนึ่งหก E ศูนย์สี่จุดสองหนึ่งหก นะครับ แล้วก็ E ก็มาเปลี่ยนข้างหน้าครับ เนื่องจากประเทศไทยอยู่ทางทิศตะวันออกนะครับของเส้น Greenwich Mean Time นะครับ ก็เลยเป็นตะวันออก ก็เปลี่ยนเป็น E ซะนะครับ อย่าลืมเปลี่ยน N กับ E ตรงนี้นะครับ ไม่ถูกต้อง แค่นี้เองครับ ที่เหลือมันจะคำนวณให้เราเอง ค่าที่เรานำไปใช้ได้คือค่าที่อยู่ในส่วนของตรงนี้ครับ ไม่ใช่ด้านล่าง สองอันนี้ผมไม่แน่ใจเขาสร้างทำไมนะครับ แต่ที่เราต้องใช้ที่เป็น degree decimal ที่เราไปใช้งานได้คือตัวนี้ สองค่านี้นะครับ ค่าที่เป็นค่ามากนะครับ จะเป็นค่า longitude นะครับ นี่คือค่า longitude จะเป็นค่ามาก ส่วนค่าที่เป็น latitude จะเป็นค่าที่น้อยกว่า เช่นตรงนี้เป็น long เป็น เก้าสิบแปด ครับ lat จะเป็น สิบห้า อย่างเงี้ยนะครับ โอเค เราเอาค่านี้ไปใช้งานได้เลยครับ ค่าที่เราเห็นนี่คือค่าที่เป็น decimal degree แล้วนะครับ เราก็เอาค่าเนี่ยไปก๊อปไปใส่เก็บไว้นะครับ ผม copy ค่า longitude นะครับ ไปไว้ในส่วนของ longitude นะครับ เวลา paste ให้คลิก paste value นะครับ paste value นะครับ อย่าไป paste ธรรมดาอย่างเงี้ยจะมันจะ paste สูตรครับ ไม่ได้ paste ค่า ให้คลิกที่ paste คลิกขวานะครับ แล้วก็ paste แล้วก็เลือกที่ หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้ครับ จะเป็นการ paste เฉพาะค่าไม่ต้องเอาสูตรมานะครับ ก็มาดูอีกตัวหนึ่งเมื่อกี้เป็นค่า lat แล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นค่าค่า lat แล้วต่อไปก็เป็นอ๋อค่า long แล้วต่อไปก็เป็นค่า lat ครับ ค่าที่น้อยกว่าเป็นค่า lat ก็ copy นะครับ เสร็จแล้วก็เอามาวางในตัว Excel ของเราที่เราจะ import เข้าไปใน QGIS นะครับ ลักษณะเดียวกัน paste value ลงไปนะครับ ฉะนั้นในตัวไฟล์ปชดพื้นฐานของเรานะครับ จากที่ได้มาเนี่ยนะครับ เราจำเป็นจะต้องเพิ่มอีก สาม คอลัมน์นะครับ คอลัมน์แรกคือ MGRS สำหรับเอาไว้เก็บค่าพิกัด MGRS แบบเต็มๆนะครับ ไม่ใช่แบบย่อๆอย่างนี้ เอาไปทำอะไรไม่ได้นะครับ ค่าพิกัด MGRS แบบเต็มๆ แล้วก็คอลัมน์ที่ สอง จะเป็นคอลัมน์ของ lat lat slash y นะครับ ที่บอกว่า lat slash y ที่ผมต้องพิมพ์เต็มอย่างนี้ เพราะว่า lat long lat เนี่ยนะครับ จะมีค่าเท่ากับค่า y ในระบบของ ยู ที เอ็ม นะครับ ส่วนค่า long นะครับ จะมีค่าเท่ากับค่าของแกน x ในระบบ ยู ที เอ็ม ซึ่งตัวโปรแกรม QGIS ใช้อ้างอิงนะครับจำไว้เลยนะครับว่า lat y long x long x lat y นะครับ ต้องจำไว้เลยนะครับ แล้วก็สังเกตว่าค่า long จะมีค่ามากกว่าค่า lat เสมอนะครับ เช่นค่า long เป็น เก้าสิบแปด กว่าใช่ไหมครับ ค่า lat แค่ สิบห้า เอง ฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ที่ค่า lat มากกว่าค่า long แสดงว่าผิดนะครับ ผิดนี่ก็อาจจะเป็นที่ว่าเราวางเก็บสลับกันนะครับ โอเคนะครับ แค่นี้นะครับเราก็สามารถแปลงพิกัดกริชทหารให้กลายเป็นพิกัดนะครับแบบ decimal degree ได้แล้วนะครับ ซึ่งหลักในการทำก็คือ เราจะต้องหาค่าพิกัดกริชทหารแบบเต็มๆไม่ได้ซะก่อน โดยการอาจจะใช้ตัวตารางตารางกริชตัวนี้ช่วยนะครับ เพื่อให้รู้ว่าตัวหน้าตัวอักษรตัวหน้านี้เป็นอะไรนะครับ จากนั้นก็เอาพิกัดกริชทหารแบบเต็มๆเนี่ยครับ ไปเข้าโปรแกรม MGRS Converter ครับ เพื่อหาค่าพิกัด lat long ที่เป็นองศาลิปดาฟิลิปดานะครับ จากนั้นนะครับก็มาใช้โปรแกรมไฟล์ Excel นะครับ ไฟล์ Excel ตัวนี้ แปลงนะครับจากองศา Minute Second ให้กลายมาเป็น Decimal Degree ตรงนี้นะครับ แค่นี้เองเราก็จะได้ข้อมูลที่เป็น Decimal Degree พร้อมที่จะ Import นะครับ เข้าไปใน QGIS ได้แล้วครับ